สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องฤาฤทธิ์คล้องนาคานะคะของนักเขียน Avery Pie เรื่องนี้เป็นแนวพีเรียดไทยนะคะแฟนตาซีแล้วก็มีความคลั่งรักแบบสุดๆนะคะทั้งพระเอกแล้วก็นายเอก แบบใครชอบอ่านแนวคลั่งรักนะคะ เรื่องนี้ก็คือห้ามพลาด ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะ ชื่อว่าพนาสิทธิ์เป็นนาคหนุ่มนะคะ มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนดี และพนาสิทธิ์ก็เป็นที่หมายตาของพระเอกนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าทันเทวา โดยทันเทวาเนี่ยเป็นครุฑแม่ทัพใหญ่นะคะ เป็นคนที่แบบแข็งแกร่งมากนะคะ มีความสามารถสูงมาก หลายครั้งที่ได้เจอกันนะคะ ตัวพนาสิทธิ์เองเนี่ยก็ชอบที่จะถอดเกล็ดของนาคนะคะ ทิ้งไว้ให้แบบทันเทวาดูต่างหน้า โดยเผ่านาคเนี่ยมีความเชื่อว่าการถอดเกล็ดนะคะ เป็นเสมือนการแสดงความรัก ทางฝั่งของพระเอกก็คือไม่น้อยหน้านะ ทันเทวาเนี่ยก็คือชอบแบบทิ้งขนนกของตัวเองไว้ให้พนาสิทธิ์ดูต่างหน้าเช่นกัน คือการกระทำของคนทั้งคู่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนทั้งคู่ก็คือมีใจตรงกันนะคะ ทันเทวาเนี่ยคือแบบเป่าประกาศให้ทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าตัวเองคลั่งรักพนาสิทธิ์สุดๆนะ แต่พนาสิทธิ์ก็คือปากแข็งอะยังไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองอะคือรักพระเอก ในอดีตพ่อแม่ของพนาสิทธิ์เนี่ยโดนพวกครุฑเนี่ยจับตัวไป ก็จะทำให้พี่สาวของพนาสิทธิ์เนี่ยคือไม่ค่อยชอบพวกครุฑเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มองว่าครุฑเนี่ยเป็นพวกคนไม่ดี ในขณะที่พนาสิทธิ์เองเนี่ยไม่ได้มีความคิดแบบนั้นนะคะ เขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยครุฑทุกตัวเนี่ยเป็นคนไม่ดี วันหนึ่งนะคะ ทันเทวาก็คือไปช่วยพนาสิทธิ์จากพวกครุฑที่ไม่ดีนะคะ แล้วทันเทวาก็คือแบบโมโหอ่ะก็คือแบบฆ่าครุฑเหล่านั้นตายหมดเลย ทีนี้พ่อครุฑหรือว่าหัวหน้าครุฑนะคะ ก็ไม่พอใจที่พระเอกทำแบบนั้น ไม่พอใจที่พระเอกเลือกที่จะฆ่าพวกพ้องพี่น้องเดียวกัน เพื่อปกป้องนาคหนุ่มแค่ตัวเดียว ดังนั้นพ่อครุฑก็เลยสั่งให้พระเอกเนี่ยไปปราบมารที่โลกโลกันเป็นการลงโทษ พอนายเอกไม่ได้เจอพระเอกหลายวันนะคะ นายเอกก็แบบเฮ้ยคิดถึงนะคะ แบบสงสัยว่าทันเทวาหายไปไหน และในวันที่3ของการไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ เพื่อนของทันเทวาก็เอาขนนกของทันเทวามาให้นายเอกนะ พร้อมกับข้อความแบบบอกรักบอกความคิดถึงอะไรแบบเนี้ย นายเอกได้รับขนนกคือแบบดีใจมากนะ และพนาสิทธิ์ก็เลยฝากพวงมาลัยกลับไปให้พระเอกนะคะ พร้อมกับข้อความว่าตัวเองก็คิดถึงทันเทวาเหมือนกัน แน่นอนว่าพอแบบทันเทวาได้รับข้อความนะคะ ก็แบบยิ่งคลั่งรักพนาสิทธิ์เข้าไปอีก ความคลั่งรักของทันเทวานะคะทำให้ทันเทวาคือหนีออกมาจากโลกโลกันนะคะ แล้วก็มาหานายเอก พอมาเจอนายเอกทันเทวาก็คือแบบลุกหนักมากนะคะ แบบพูดหยอดนายเอกแล้วก็มีแบบขอจูบนายเอก นายเอกก็คือแบบคลั่งรักมากเหมือนกันนะคะ คือแบบใจตรงกัน ขอเล่าถึงอดีตนิดนึงนะคะ ที่ทำให้ทันเทวาเป็นคนคลั่งรักพนาสิทธิ์มาก คือในอดีตตอนเด็กๆ มีวันหนึ่งเนี่ยทันเทวาโดนพายุแบบกระหน่ำเข้าใส่นะคะ จนปีกของทันเทวาหักทำให้ทันเทวาแบบร่วงตกมาที่พื้น ทีนี้ก็แบบได้รับบาดเจ็บ พนาสิทธิ์เนี่ยไปเห็นครุฑตัวนั้นเข้านะคะ เห็นพระเอกเจ็บหนักนะ ก็เลยเข้าไปดูแลรักษา โดยที่ไม่ได้คิดว่าเผ่าครุฑกับเผ่านาคเนี่ยคือแบบไม่ชอบกันแล้วก็มีความแค้นกัน เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็เลยทำให้ทันเทวาแบบ เฮ้ยประทับใจในตัวพนาสิทธิ์เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็หลงรักนายเอกมาตั้งแต่ตอนนั้น ท่านเทวาได้บอกความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อพนาสิทธิ์ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเลยนะคะ แล้วก็มั่นรักในตัวพนาสิทธิ์ตลอดมา ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ มีวันหนึ่งนะ คือพนาสิทธิ์กับนาคน้อยๆก็แบบเล่นน้ำกันอยู่ แล้วเผอิญว่าพนาสิทธิ์ไปเจอกลุ่มครุฑกลุ่มหนึ่งเข้า ทีนี้ครุฑกลุ่มนั้นนะคะก็คือแบบจับตัวพนาสิทธิ์กลับไปหาพ่อครุฑ พ่อครุฑเนี่ยไม่ชอบพนาสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าพนาสิทธิ์เนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้ทันเทวาเนี่ยกระด้างกระเดื่องต่อตัวเอง พอพระเอกได้ยินข่าวว่าแบบนายเอกโดนจับตัวไปนะคะ พระเอกก็คือแบบรีบตามไปหาพ่อครุฑนะคะ และพอได้ไปเห็นว่านายเอกถูกทำร้ายนะคะ พระเอกก็คือแบบโกรธมากนะคะ แล้วก็เลยเข้าไปแบบต่อสู้กับครุฑหลายตัวจนชนะ แต่สุดท้ายนะคะ ทันเทวาก็คือแบบ พลาดท่าโดนพ่อครุฑไล่เวทใส่นะคะทำให้ทันเทวาตกจากฟากฟ้านะคะ ลงมาแล้วก็โดนจับกุมตัวนำไปคุมขังรวมกับนายเอก ระหว่างถูกคุมขังนะแบบพนาสิทธิ์ก็เอาเกล็ดของนาคเนี่ยไปช่วยรักษาพระเอก ซึ่งได้รับบาดเจ็บมาจากการต่อสู้ ส่วนทันเทวาก็คือคอยปลอบใจพนาสิทธิ์นะคะ โดยนายเอกก็คือแบบกลัวมาก เพราะว่าโดนจับตัวมานะ โดนครุฑทำร้ายแล้วก็โยนข้อหาต่างๆนานาให้ ในระหว่างที่โดนคุมขังนะ ก็มีคนลอบเข้ามาทำร้ายนายเอกนะ ทำให้พนาสิทธิ์คือโดนแบบมนต์ดำ และนายเอกก็คือดูแบบทรมานมากๆ พนาสิทธิ์เนี่ยดูทรมานเหมือนจะตายเอาให้ได้เลย ทันเทวาก็เลยลองใช้เวทของตัวเองเนี่ยรักษาพนาสิทธิ์ ทีนี้มนต์ดำอ่ะมันแบบแรงมาก ทำให้พระเอกเนี่ยคือ ในขณะที่รักษาพนาสิทธิ์อะตัวเองก็คือโดนไหม้ไปครึ่งตัว แต่สุดท้ายนะคะ เวทของพระเอกก็สามารถทำให้พนาสิทธิ์เนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ พอนายเอกตื่นขึ้นมาเห็นพระเอกโดนไฟไหม้ไปครึ่งตัวก็รู้เลยว่าพระเอกเนี่ยใช้เวทของตัวเองเพื่อที่จะรักษาเขา ดังนั้นนะคะนายเอกก็เลยต้องการที่จะช่วยรักษาพระเอกเช่นกัน แต่ทีนี้นะคะคือวิธีการช่วยรักษาของนายเอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ นิดนึง โดยวิธีที่พนาสิทธิ์ต้องทำนะคะ ก็คือว่าพนาสิทธิ์เนี่ยต้องแบบร่ายเวทให้กับทันเทวา และคนทั้งคู่ก็ต้องแบบว่ามี NC กัน และนั่นนะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในนิยาย หลังจากนั้นนะคะ พระเอกก็คือแบบหายดี ไม่กี่วันต่อมานะคะ ก็คือแบบมีสงครามใหญ่เกิดขึ้น แล้วพระเอกเนี่ยก็คือถูกเรียกตัวไปเพื่อรบ คนร้ายนะคะที่วางแผนเรื่องสงครามเนี่ยก็คือได้แบบลักลอบเข้ามาในตำหนักของพ่อครุฑและด้วยความแค้นส่วนตัวนะ คือคนร้ายก็สามารถฆ่าพ่อครุฑได้สำเร็จ แต่ว่าก็โยนความผิดนะคะให้กับพนาสิทธิ์ ทหารครุฑเนี่ยก็คือเข้าใจผิดหมดเลยนะคะ ก็เลยจับตัวพนาสิทธิ์เนี่ยไปที่ลานประหารทันที แต่ก่อนที่นายเอกจะโดนประหารนะคะ พระเอกก็คือกลับมาช่วยนายเอกได้ทันเวลาพอดี แล้วก็สั่งให้มีการสืบสวนเรื่องการตายของพ่อครุฑอีกครั้งหนึ่ง การสืบสวนนะคะก็เริ่มขึ้นจนสุดท้ายนะคะ คนร้ายก็แบบเผยร่างที่แท้จริงออกมานะคะ ว่าเขาเป็นใคร และนะคะทั้งคนร้ายแล้วก็พระเอกเนี่ยสุดท้ายก็คือแบบมีการต่อสู้กันนะคะ ทั้งนายเอกพระเอกเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนะคะ แต่สุดท้ายก็คือชนะมาได้นะคะ ในขณะที่คนร้ายก็คือแบบตกหน้าผาตาย หลังจากที่นายเอกปลอดภัยนะคะ คือพี่สาวของนายเอกเนี่ยก็คือยอมรับในตัวพระเอกนะคะ ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยครุฑทุกตัวเนี่ยเป็นครุฑที่ไม่ดี พี่สาวพนาสิทธิ์ก็ยอมรับว่าทันเทวาเนี่ยรักน้องชายเขาจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถปกป้องน้องชายของเขาได้ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทันเทวาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพ่อครุฑคนใหม่นะ และพระเอกก็ออกกฎหมายใหม่ให้นาคนะคะ รวมทั้งเผ่าครุฑเนี่ยมีสถานะทางสังคมเท่าเทียมกัน และคนทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และนี่นะคะก็คือเรื่องย่อคร่าวๆของเรื่องฤาฤทธิ์คล้องนาคาของนักเขียน Avery Pie เรื่องนี้ตักซื้ออีบุ๊กมาอ่านนะคะ จะมีตอนพิเศษทั้งหมด 5 ตอนนะคะ คือจะมีฉากแบบแต่งงานนะคะ มีฉากแบบลอยกระทง แล้วจริงๆเรื่องนี้ก็คือจะมีฉากของคู่รองด้วยนะคะ โดยคู่รองก็คือจะเป็นเพื่อนของทันเทวานะคะ กับเป็นพี่สาวของพนาสิทธิ์ คือเรื่องนี้แบบเขียนดีมากนะ จะ แฝงความคิดนะคะในเรื่องของคุณค่าของคนนะ ไม่ให้ดูที่การแบ่งชนชั้นหรือสถานะทางสังคม เรื่องนี้จริงๆมีปมทางด้านสงครามนะคะ ว่าเอ้ยทำไมมีคนแบบอยากที่จะฆ่าพ่อครุฑรวมทั้งว่าทำไมถึงเกิดสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตาก็สกิปไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปตามลุ้นกันนะคะ ในหนังสือ ฉากต่อสู้ในนิยายเรื่องนี้ก็คือเขียนได้ดีมากนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ฉากคลั่งรักของนิยายเรื่องนี้ก็คือแบบน่ารักสุดๆ รู้สึกว่านิยายเรื่องนี้นะคะ มีเล่มต่อด้วย โดยเล่มต่อน่าจะชื่อว่าพนาเดือน 12 ซึ่งตั๊กก็ยังไม่ได้ซื้อมาอ่านนะคะกะว่าจะรอลดราคาแล้วก็จะไปซื้อมาอ่านแน่นอน ยังไงนะคะนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะคะ ของเรื่องฤาฤทธิ์คล้องนาคา วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย